สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเจนัทนะคะ เป็นร้านแซลมอนซาซิมินะคะ เป็นพวกกุ้งแช่น้ำปลาปูม้านะคะ เป็นพิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดหินกองนะคะ จังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ ว่าร้านเจนัทเนาะมีเมนูอะไรบ้างนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะ
ครับผม
อืม
มีวันนี้มีเป็นยำ
ค่ะ
ประจำจะมีเป็นยำ
ค่ะ
แซลมอนยำแซลมอนซาซิมิแล้วก็จะมีกุ้งแช่แล้วก็จะเป็นกุ้งดองแซลมอนดอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปูดองน้ำปลาครับผม
ค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพี่
80 บาททุกอย่างครับผม
โอ้80ทุกเมนูเลยอื่
ใช
มค่ะ เปิดร้านกี่โมงคะพี่
เปิดจะอยู่ช่วงประมาณเวลาประมาณบ่าย 3ถึง2 ทุ่มครับ
บ่าย 3 โมงถึง2 ทุ่มนะคะ
ครับถ้าไม่มีเคอร์ฟิวถ้ามีเคอร์ฟิวก็จะ
2 ทุ่มเหรอ
ทุ่มหน่อยๆก็เลิกแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผม
อันนี้ล็อกประจำเลยเนาะพี่เนาะ
ล็อกประจำขายทุกวันพฤหัส
ค่ะ
นัดเย็น
ค่ะ ค่ะเดี๋ยว
จะเป็น
เราพาไปดูเมนูทางร้านนะคะ นี่นะคะ ที่ว่ากล่องละ80อันนี้เป็นซาซิมินะคะท่านผู้ชม กุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้เป็นดองน้ำปลาพี่จ๋าถ้าแช่นี่เดี๋ยว
อ๋อเป็นดอง อ๋อค่ะ
มาเปิดด้านนี้ได้เลย
แช่อันนั้นดอง
แช่ค่ะอันนี้แช่
อันนั้นดอง
อืมอันนี้มีดองนะ
แล้วก็มีเป็นแซลมอนดองน้ำปลาด้วย
อันนี้คือ80เหรอตัวเอง
อันนี้จะ100 เดียวพี่ราคาไม่เหมือนคนอื่นแต่ทุกอย่างในร้าน80หมด
เท่าไหร่อ๋อ 100 เดียว อ๋อโอเคค่ะ
สาหร่ายแบบนี้ก็20ทุกอย่าง10 บาท
ค่ะ
อันนี้เป็นปูมีไข่พี่
อืม นี่นะคะ สุดยอดมากค่ะ
สั่งได้แล้วครับสดใหม่ทุกอย่างครับผม
สดใหม่นะคะท่านผู้ชม
มีแค่หน้าร้านนะพี่นะวันนี้
หนูทำสดใหม่ทุกวันทำเองด้วยค่ะพี่
ค่ะ มีส่งมีอะไรไหม
มีส่งมีอะไรไหมพี่ตูน
จะมีตามรับออเดอร์ครับ
รับออเดอร์อ่ะมีไหมเอาเบอร์อะไรตัวเอง
ใช่ครับ
เบอร์061ค่ะ
061ค่ะ
แล้วก็696
696
6045ค่ะ
6045อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะมาลองสั่งไปทานนะคะนะ ตามเบอร์นี้เลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอะไรตัวเองข้าว
อันนี้จะเป็นค่ะอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นจ้ะพี่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกระปุกละ10 บาทแบบนี้
อ๋อ คือเราสามารถ
ได้หรอ
ใช่แล้วแต่ว่าเราใช่ว่าเราจะเอาอะไรหรือไม่เอาอะไรก็ได้
ซื้อแยกไปได้ โอเคค่ะ
เลือกได้
สมมุติว่าอยากได้ข้าวญี่ปุ่นกับอันนี้สองอย่างก็ ถ้าอย่างนี้สองอย่างก็ไปซื้อได้เลย
สั่งได้ครับผม
อันนี้เท่าไหร่
10 บาทเหมือนกัน
มี
10
พี่
ซาซิมิมี
บาทโอ้
ใช่
ยำครับแล้วมันเป็นกุ้งแช่ครับตัวนี้
ท่านผู้ชม 10บาทนะคะ
10 ใช่แล้วก็เป็นสาหร่ายเงี้ยค่ะมี10 กว่าแผ่นก็ประมาณ20
ค่ะ
บาท
อืม
ใช่จ้า
สุดยอดนะคะนะ สายแซ่บนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปลาพี่เขาเนาะ ที่ร้านใช้ปลาอะไรพี่
เป็นแซลมอน
นอร์เวย์เหรอคะ
เป็นแซลมอนนอร์เวย์ครับ
ใช้นอร์เวย์เลยนะคะท่านผู้ชม
ใช่ จะเป็นของ รับมาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับจะเป็นของส่งนอกลงเรือมาแต่ว่าเราไม่ได้มาซีเรียสเรื่องราคาขาย
ค่ะ สดมาก ค่ะ
คือว่าเราขาย80
ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยได้ชั่งขีดเท่าไหร่ไม่ได้ค่อยซีเรียส
ค่ะ
เราก็จะขายตามที่แบบว่าตลาดนอกตลาดนัดจับต้องได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ราคาจับต้องได้นะคะท่านผู้ชม
ใช่ถ้าจะเป็นเขาเป็นส่งเป็นอะไรกันเขาจะเป็นรอยขึ้นใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ใช่ประมาณนั้น ของเรา
มีขายที่อื่นไหมนะตัวเอง
ก็จะมีวันนี้วันพฤหัส
มีหนอง พรุ่งนี้ก็ไปหน้าพระลาน
หน้าพระลาน
แล้วก็วัน
หน้าพระลานวันศุกร์
วันศุกร์ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันเสาร์ก็จะมีปากช่องเขาเรียกว่าอะไรนะ
สี่แยก
หนองแคพี่วันเสาร์เสาร์ที่จะ
หนองแค
อ๋อ
หนองแคเลย
ใช่ครับ
แต่วันอาทิตย์จะอยู่หลังโลตัสค่ะหนองแค
ค่ะ
วันจันทร์จะไปอยุธยาครับ
ท่าเรือ
อ๋อไปท่าเรือด้วย
ท่าเรือ
ใช่วันอังคารก็อยู่วิหารแดงตรงนี้ค่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่นะคะ80ฉ่ำมากนะคะท่านผู้ชม
เป็นประมาณนี้ครับ
อะไรจ้าพี่รับได้แวะก่อนเลือกก่อนได้นะคะสดๆใหม่ๆเลยจ้า
ถ้าวันหยุดจะมีอาทิตย์หนึ่งจะหยุดวันหนึ่งก็จะมีออเดอร์ค่ะออเดอร์สั่งตามกลุ่มนกบินอิสระครับ อยู่สระบุรี
อ๋อ ค่ะ ที่ร้านมีเพจไหมคะ
เพจจะเป็น ชื่อเฟซตามนี้เลยครับ
อ๋อ
ตามหน้ากล่องเลยครับ
โอเค นี่นะท่านผู้ชมถ้าใครสนใจนะคะ สั่งไปทานนะนี่
ครับ Facebook มีครับ
ชื่อเพจ เจนัท
ซอยอีแลนด์
ซอยเล็ก <laughs> โอเคค่ะ
ชื่อจะประหลาดหน่อยแต่ว่ามัน
ชื่อแซ่บมากนะคะ
ชื่อแซ่บครับ
ใช่ อะไรจ้าพี่แวะก่อนเลยค่ะ
ชื่อแซ่บ
ชื่อแซ่บนะคะของก็แซ่บนะ
ใช่ค่ะ อะไรจ้าใจเลือกเลยค่ะมีปูดองกุ้งดองแซลมอนดองค่ะ
หมดทุกวัน
ค่ะ
ครับผม
เป็นแซลมอนวันละวันกี่ตัวพี่วันนี้เอามากี่ตัว
ตัวเดียวครับ ตัวเดียวพอแล้วถ้าสอง
ตัวเดียว
ข้าวสาหร่ายเนาะ
ตัวมันจะ ไม่ ไม่ใหม่มันก็ต้องกลับไปฟิตบ้านนะพูดจริงๆใช่
อืมใช่ใช่ใช่ก็คือเราทำให้หมดดีกว่าเอาแค่หมดอืมโอเคค่ะ
แล้ว เอาแค่ให้หมดดีกว่า ครับแล้วเราก็มาเน้น กุ้งดองปูดองแซลมอนดองเอาตรงนู้น
จ้ะ โอเคค่ะ
เป็น130รับสแกนนะคะ
ที่ร้านรับสแกนด้วยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ลงหมูห่อ
สแกนได้นะ
หมูได้อยู่นะ
อาศัยทำสดทำใหม่ทุกวัน
ค่ะ
อะไรดีคะแวะก่อนเลือกก่อนเลยพี่สดๆใหม่ๆทุกกล่องเลยจ้า
สั่งได้ครับผมดูก่อนเร็ว
สดใหม่เลยนะจ๊ะแวะก่อนเลือกดูก่อนได้เลยค่ะ
ได้เลยครับมีกุ้งดองปูดองครับพี่
อันนี้จะเป็นข้าวเป็นเซตพวกโนรินะคะ
แต่ก่อนเลยจ้าปูดองกุ้งดองแซลมอนดองมีค่ะ
ได้ซื้อได้ครับ
แล้วก็นี่จะมีเป็นเซตนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็คือตาม Facebook นี่เลยเนาะเจนัทต่ออีแลบเนี่ยนะคะ สามารถสั่งไปทานได้นะคะ
แล้วมันหนูจะแล้วแต่บางทีว่าได้ปูม้ามาก็ทำปูม้า
ได้ปูแบบไหนอ๋อ โอเค
แต่บางทีปูม้าหนูจะแบบไปผัดปูบ้างอะไรบ้างจะขายไม่เหมือนกันบางวัน เพราะว่าปูม้าบางทีก็ตัวใหญ่ก็อาจจะให้ตัวครึ่ง
สวัสดีครับเลือกเลย
ถ้าตัวไหนตัวเล็กก็สองตัว
อ๋อ โอเคค่ะ
สดใหม่เลยครับ
นั่งทำกันเองที่บ้านทุกวันเลยพี่
อืม
มีไข่กุ้งด้วยครับโหล10 บาท
สดใหม่นะคะ นะ ใครอยากมาลองนะคะ
แล้วเลยนะคะพี่อะไรจ๊ะ80จ้าแซลมอน100เดียวพี่
จากพี่สาว สดใหม่เลยครับมีกุ้งดองปูดองสาหร่าย20 บาทข้าวห่อ10 บาทครับพี่สาว
แซลมอนด้วยเนาะ
สาหร่ายสอง
เป็น108นะคะอันนี้108
นี้เป็นสาหร่ายโรยข้าวครับพี่
200 220 200แถมไข่กุ้งแห้งนะ
ไหน
แล้วเลยจ้าปูดองกุ้งดองมีนะคะ
ได้ครับ
พี่ตูนบาง20มาใบหนึ่ง
ซีฟู้ดเหรอพี่
มีอยู่ข้างในแล้วพี่
มันจะเป็นกล่องของชั้น
ที่230พอ200
ก็ ถ้าอยากลองมาชิมก็เชิญชวนแวะมาที่ตลาดหินกองสระบุรีนะครับ
ครับผม
เปิดขายทุกวันพฤหัส3 โมงถึง2 ทุ่ม
อืม ค่ะ
เปิดขายทุกวันพฤหัสครับย้ำ ติดตามได้ทางเฟซบุ๊กครับผม
ครับผม
ตูนธีรพงศ์หรือไม่ก็นิตยาเกจรลาภครับเบอร์โทรครับ 061-696-6045 ครับ
ค่ะ อืมโอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ โอเค
ราคาจับต้องได้ครับผม
ค่ะ สดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
รับรองสดใหม่ทุกวันครับ
ต้องมาลองนะคะ ค่ะ ใครที่อยู่สระบุรีนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมาเดินตลาดนี้เนาะ ก็มาหาพี่เขาได้เลยนะ ซอยแรก
ซอยแรกซอย
ซอยแรกคือเดินเข้ามาคือเดินตรงเข้ามาเลย
เข้ามาเดินตรงมาทางนี้ซอย
ยังไงเดีย
จ๋า 80 ทั้งร้านเลยค่ะ
ตรงมาซ้ายมือซอย 2
ตรงมาซ้ายมือซอย2นะคะ
ซอย
เลือกเลย
ท่านผู้ชม
เสื้อผ้า
นะคะพี่จ๋า
ติดข้างหลังจะเป็นเสื้อผ้านะคะ
80 บาททั้งร้านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
มีซาซิมิมีดำค่ะรับสแกนด้วย
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่
ครับ
ครับ ขอบคุณมากนะแม่ค้าคนสวย ค่ะ
พี่หนูขอชื่อช่อง